I'm taking shots at the enemy.
前半ゲームは
I'm gonna make it to the top,
マイコン。
来まし たよ。
leave a legacy.
さあ マイコン。
If I got something to say, you better let me
うま い ですね。
さあマイ コン。
speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.
マイコン、
I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up.
こ れ は いいプレー。
I'm too honest when I take a few shots.
ボール、ス ペー スを 使う。
They're too toxic, need to take a noose off.
左 の エン ドを守るのはインテル。
And you cannot save me, 'cause I don't need saving.
マイコン、頭だ。
It's everything
ゴール、インテル。
all here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think about
You back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับคลิปนี้พาทุกคนมาทิ้งท้าย Epic Italian League Guardians ที่จะรีวิวให้รับชมกันตัวสุดท้ายนะครับ Maicon ครับผมอดีตแบ็คขวาดีกรีทีมชาติบราซิลในยุคนั้นด้วยนะครับผมแล้วก็มากับร่างอินเตอร์มิลานฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับในช่วงหนึ่งที่อินเตอร์มิลานนะครับคุมทีมโดยโรเบโตมันชินีนะฮะซึ่งเป็นทีมที่ขึ้นมาเป็นขั้วอำนาจใหม่ของเกาโชซีเรียอาหลังจากที่คดีอันอื้อฉาวอันโด่งดังเกาโชโปลียูเวนตุสและเอซีมิลานถูกลงโทษไปนะครับแต่ว่ามันชินี่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในเวทียุโรปถึงแม้ว่าจะคว้าแชมป์ลีกอินเตอร์มิลานก็เลยคว้าตัวโจเซ่ มูรินโญ่นะครับมาคุมทีมในฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า ไม่นานก็สร้างดีลสลับขั้วนะครับคว้าตัวซามูเอลเอโต้โดยแลกตัวกับซลาตันอิบราฮิโมวิชจากบาร์เซโลนามานะครับแล้วก็ไปคว้ากองหน้าดิโก้มิลิโต้จากเจนัวนะครับรวมถึงเวสลีย์สไนเดอร์จากเรอัลมาดริดด้วยนะครับและยังดันแบ็คขวาตัวสำรองอย่าง Maicon นะครับขึ้นมาเป็นแบ็คขวาตัวจริงแทนที่ของฮาเวียร์ ซาเนติกัปตันทีมที่สังขาอาจจะโรยลาแล้วเชื่องช้าขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ก็ขยับเซเนติเนี่ยไปเล่นเป็นกลางรับนะครับยืนคู่กับคัมเบียโซไปนะครับจริงๆเซเนติก็เคยมีในเกมแล้วนะในภาค PES สองพันยี่สิบ นะครับหลังจากนั้นก็ถูกถอดออกไปเพราะว่าเอซีมิลานและอินเตอร์มิลานไม่ได้ลิขสิทธิ์ต่อใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็อยากจะให้กลับมาเหมือนกันนะครับอ่ะกลับมาที่ Maicon นะครับหลังจากที่โอ้ได้รับโอกาสขึ้นมาเป็นตัวจริงแทนเซเนตินะครับก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียว Maicon ไม่ทำให้มูรินโญ่ผิดหวังนะครับเขาทั้งรับทั้งวิ่งเติมเกมรุกได้นะครับครอสบอลจากด้านข้างได้ดีอีกด้วยนะครับโดยเฉพาะนัดชิงชนะเลิศที่พบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ Maicon ปิดเกมรุกฝั่งซ้ายของคู่แข่งทำให้ทำเกมรุกได้ลำบากที่สุดนะครับผมบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยต้องออกบอลได้แค่ทางขวาทางเดียวและ Maicon คือส่วนผสมที่ลงตัวในการพาอินเตอร์มิลานคว้าสามแชมป์ในฤดูกาลนั้นนะครับฤดูกาลที่เกมทำมาก็จะเป็นฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับเป็นฤดูกาลที่สองของมูรินโญ่นะครับพาอินเตอร์มิลานเนี่ยคว้าสามแชมป์นะครับผมเกาโชซีรีอาโคปาอิตาเลียและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับถือว่าเป็นช่วง peak ที่สุดของ Maicon เลยนะครับผมก็ถ้าเป็นแบ็คขวาช่วงนั้นที่ peak ๆเนี่ยก็จะเป็นดานิเอลเวสนะแบ็คขวาทีมชาติบราซิลเหมือนกันนะฮะแต่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่บางคนอาจจะเฮ้ยคุ้นๆชื่อจำชื่อได้นะครับ Maicon เนี่ยย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ด้วยนะครับผมแต่หลังจากนั้นก็พเนจรไปเรื่อยๆและแขวนสตั๊ดเลิกเล่นในฤดูกาล สอง พันสิบเก้า นะครับเวอร์ชันสุดท้ายที่มีในเกมนะครับก็คือตอน PES สองพันยี่สิบ นะครับตอนนั้นเป็นร่าง standard เวอร์ชันสุดท้ายก่อนที่เขาจะแขวนสตั๊ดไปนะครับผมก็เคยมีในเกมแล้วล่ะแต่ว่าไม่เคยมีเป็นเวอร์ชันที่เป็นนักเตะตำนานนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่กลับมาสู่เกมในเวอร์ชันของ Epic อินเตอร์มิลานนะครับร่างนี้สามารถทำตันได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะครับยืนแบ็คขวาได้ตำแหน่งเดียวจริงๆก็ยืนแบ็คขวาสูงหรือว่าวิงแบ็คหรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ ได้เหมือนกันนะครับผมนี่ปี สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับสไตล์เป็น attacking fullback นะครับผมยืนแสดงผลที่ อาร์ บี ได้แต่ว่า อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็จะเป็น off style ไปนะครับ ส่วน booster จะเป็น agility ความคล่องตัวนะครับ เพิ่ม speed speed ต้น balance และ stamina นะครับผมก็เพิ่มไปอย่างละสองนะครับ ตัน หนึ่งร้อยหนึ่ง นะ ก็เดี๋ยวจะอัพให้ดูว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมจะอัพแบบกด auto ให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะปรับเราไปลองเล่นตามสไตล์ที่ผมคิดว่าน่าจะดีนะครับ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมบอกสารภาพตามตรงเลยนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะทำไม่ทันหรือไม่ได้ทำแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์แล้ว เดี๋ยววันจันทร์ก็มีแพ็คใหม่มาใช่ป่ะ โอ้โห แต่ว่าหลายคนก็ทวงกันเหลือเกินนะ <laughs> กด auto ก่อนรอบหนึ่ง เก้าสิบเจ็ด boost สี่นะฮะ จะเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง ไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ค่าพลัง pattern เนี่ยเน้นความเร็วครับ เน้น speed เน้น kicking power นะฮะความคล่องตัวนะครับผมก็ดูว่าถ้าเรา auto แบบไม่ได้ปรับอะไรเลย เกมรุกเนี่ย แปดสิบ ball control dribbling tight possession นะครับ แปดสิบแปด เจ็ดอ่าแปดสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบแปด นะครับ แต่ว่าไอ้ passing เนี่ย lofted pass เนี่ย แปดสิบสี่ นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รวมถึงลูกโค้งด้วยนะ ลูกโค้ง เจ็ดสิบเจ็ด อันนี้ก็เป็นค่าพลังที่สำคัญสำหรับแบ็คนะ เวลาเติมขึ้นไปเปิดนะครับเกมรับก็พอใช้ได้ประมาณ แต่ว่าจุดเด่นของ Maicon คือความเร็วนะครับ speed เก้าสิบเก้า แต่ไม่ทะลุถึง หนึ่งร้อย นะ ถ้า auto นะครับผมนี่ถ้าใช้โค้ชเทนฮากอาจจะถึงนะ ไอ ดี นี้ไม่มีนะก็ไม่ได้ลองนะครับ ใครมีแล้วเปิดได้เดี๋ยวลองกับเทนฮากได้ไปลองให้ดูหน่อยนะครับ เท้าซ้ายไม่ค่อยดีนะ ไม่ไม่เหมือนกับกองเดล่าที่เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แต่ผมคิดว่าผมจะปรับหน่อยนะครับ เพราะว่าการเปิดบอลของเขาไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ ผมขอลดนี่เลยฮะ speed กับเรื่องของ kicking power ความอึดหน่อยก็คือลด lower body strength นะครับผมจากเดิม สิบสาม ลดลงเหลือ สิบเอ็ด นะครับ ลดไปเลยเหลือ สิบเอ็ด นะครับ speed เก้าสิบสาม นะครับผมเอ่อ kicking อ่าสิบ เลย สิบ ไปเลยนะ ลดลงเหลือ สิบ เลยนะ <laughs> แล้ว stamina เหลือ แปดสิบเจ็ด แต่ว่าเดี๋ยวมันจะ boost ด้วยแล้วก็จะเพิ่มเป็น เก้าสิบ สีฟ้าเหมือนเดิมนะครับผมอ่าลด speed ไปนะครับ ดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง รวมถึง defending ด้วยนะครับ defending เนี่ยผมจะลดจาก แปด นะครับผมให้เหลือ หก นะ เพื่อจะเอา progression point ตรงเนี้ยไปใส่ passing นะครับ ได้ progression point ขึ้นมา สิบสี่ point นะครับ เอาไปใส่ passing เลยเพื่อจะดัน lofted pass นะครับผมให้เป็น เก้าสิบ สีฟ้า ใส่ passing ป้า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 เข้าไปให้เป็น สิบ เลยนะครับผมก็จะได้เป็น ศูนย์ สิบ สี่ แปด สิบ สี่ หก นะครับอ่าโอเค แบบนี้ก็ได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง เหมือนกันนะครับผม boost จาก เก้าสิบหก นะ ก็ boost ห้า ไปเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง นะฮะ อ่าเดี๋ยวดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเมื่อตอนไปเล่นนะครับ ดูค่าพลังข้างในนิดนึงนะครับ หลังจากที่ปรับแล้ว boost แล้วนะครับผม Passing นะครับ lofted pass เราได้เป็น เก้าสิบ นี่ดันมาเป็นสีฟ้าๆไปเลยนะครับแต่ว่าไอ้ลูกโค้งเนี่ยก็ยัง เจ็ดสิบเจ็ด นะดันมากกว่านี้ไม่ได้นะครับผมเออจะดันขึ้นนิดนึงอะ ดูซิว่ามันจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนนะเปิดแม่นแต่ว่าโค้งไม่ค่อยเยอะนะครับผมอ่า speed จากเดิม เก้าสิบเก้า เราลดลงเหลือ เก้าสิบหก นะครับความอึด stamina เหลือ เก้าสิบเอ็ด นะครับผมอ่าการใช้เท้าซ้ายไม่ค่อยดีนะครับผม ส่วน skill นะครับมี chop turn rising shot long range shooting นะมี skill ยิงเยอะ <laughs> Pinpoint มีนะครับมีอยู่แล้วไม่ต้องใส่เพิ่มนะครับ low lofted pass นะครับเอ่อ long throw ทุ่มไกล gamesmanship skill เรียกฟาวมีนะฮะส่วน skill เกมรับก็จะมี sliding tackle captaincy fighting spirit นะครับถ้าถามว่าจะใส่ skill เพิ่มนะฮะก็ควรใส่ skill เกมรับไปเพิ่มหน่อยนะครับผมเช่น Man Marking Interception นะครับเป็น สอง skill ที่สำคัญที่เหลือก็ตามใจคุณเลยครับผมอยากจะเพิ่มอะไรแต่แนะนำสอง skill นี้ก่อนนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าตอนแรกเนี่ยคิดอาจว่าจะทำไม่ทันแล้วนะครับสำหรับรีวิวไมคอนเนี่ยแต่ก็ทุกครั้งที่ลงคลิปอื่นเนี่ยก็มีหลายคนขอกันเข้ามาขอก็เข้ามาคนที่เปิดได้คนที่อยากรู้คนที่
このゲームの解説は元日本代表ゴールキーパー北澤豪さんです。北澤さん、よろしくお願いします。はい、ロナウジーニョからキエーザ。
แบบตัดสินใจอยู่ว่าจะเปิดตามล่าหรือเปล่าก็คงอยากรู้นะครับแต่คนที่อาจจะไม่ได้สนใจก็มีอยู่เยอะเหมือนกันอันนี้ต้องต้องเข้าใจภาพรวมนะครับบางทีเนี่ยผมก็
マイコン、
ดูดูภาพรวมว่าจะทำคลิปแบบไหนดีเพราะว่ามันก็มีจำกัดในการทำได้นะครับเพราะว่าแต่ละคลิปมันก็ใช้เวลาโดยเฉพาะการรีวิวแบบนี้เนี่ย
サイドを変えます。これが通しましたね。キエーザのボール、
ใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อหนึ่งคลิปนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็เปิดไตลูกนิ่ม
スペースを使う。
โอซิเมนโอซิเมน
今のシュート惜しかった。
ไมคอนเป็นแบ็คขวาประเภทความเร็วนะครับความอึดนะฮะแล้วก็เตะแรงระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องของการเปิดแม่นเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วไปสำหรับการรีวิววังสกองเดล่านะครับว่า
チャルハノール、ファーサイドへのボール。クリアですね。もうパワープレーで
นักเตะที่มีความเร็วส่วนใหญ่จะเปิดไม่แม่น
ね。ディバラへ。
และนักเตะที่เปิดแม่นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีความเร็วนะครับผมไมคอนเนี่ยมีความเร็วแต่เปิดไม่ค่อยแม่นผมก็เลยอัพเพิ่มเรื่องของความเปิดแม่นเพิ่มขึ้นไปนะครับ
キエーザ。このボールは危ない。キエーザ上げる。
ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมก็เปิดแม่นดีขึ้นนะครับคือผมไม่ได้ลองกด
さあディバラ、どうだ。
auto แล้วเล่นนะผมแบบปรับแล้วมาเล่นเลยผมก็ไม่รู้ว่าตอนกด
ニャ
auto เนี่ยจะเปิดแม่นมากน้อยสักแค่ไหนนะครับแต่หลังจากที่เพิ่ม passing ไปแบบนี้แล้ว test pass แบบนี้นะครับผมก็โอเคเลยทีเดียวนะครับเกมรับเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะคือ
マイコン、これはいいプレー。
ผมอาจจะเห็นเกมรับไม่เยอะนะครับผมแล้วก็ผมลดเกมรับไปด้วยแต่พอไปลองเล่นจริงรู้สึกว่าเขายืนตำแหน่งได้ดีเหมือนกันนะครับจังหวะถูกที่ถูกเวลานะครับเข้าสกัดบอลได้ดีนะครับไม่ค่อยยืนตัวห่างนิดนึงอันนี้คือยังไม่ได้ใส่
いやー、これはよく止めました。チャルハノ左から上がっていきます。
man marking นะครับถ้าใส่ man marking แล้วการเคลื่อนที่นะครับการจับจังหวะการเข้าประกบตัวคู่แข่งเนี่ยอาจจะอาจจะต่างกว่านี้นิดนึงนะครับผมก็ต้องลองดูนะครับต้องลองดูว่าชอบแบบไหนแต่แต่ถ้าการยืนนะผมว่าถ้าไม่ใส่ man marking รู้สึกโอเคนะสำหรับสำหรับไมคอนนะครับผมอาจจะเป็นจังหวะที่ผมพบเจอนะประสบการณ์ตรงของแต่ละคนแตกต่างกันดูฮะดู speed มาริมเส้นนะครับเลาะมาริมเส้นนะครับแล้วก็เปิดด้วยความเร็วนะครับหาตัวฝากนิดนึงถ้าเกิดว่ามันตันนะครับแล้วไปหาช่องมาครับผมไปแล้วครับผมสตันนี่โอ้ย <laughs> อันนี้คือเปิดไม่ดีเพราะว่าเราไม่ได้ผ่อน speed นะครับ ต้องผ่อน speed นิดนึงแล้วก็เอียงตัวเข้าหาประตูสัก สี่สิบห้า องศา ถ้ามีเวลาพอนะครับผ่อน speed เอียงตัว สี่สิบห้า องศานะครับแล้วเปิดนะครับระยะไกลก็ stunning ไประยะใกล้ก็อาจจะเปิดไม่ต้อง stunning ก็ได้นะครับผมม้วนครับม้วนครับคืนมาครับนี่เปิดแบบนี้ได้ไหม อันนี้ที่เห็น stamina หมดเนี่ยผมก็มีความสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาจจะใช้งานเยอะเขาเกินไปนะครับ ดูว่า stamina หมดแต่ก็ยังวิ่งได้ดีนะ เพราะว่ามี Fighting Spirit อยู่นะครับผมช่วง late game โดยเฉพาะช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับเวลาไปเล่นอีเวนต์เนี่ยถ้ามันเสมอกันก็ต่อเวลาพิเศษใช่ไหมใช้แรงกายเยอะเหมือนกันนะครับไมคอนดูกระแทกลูกนี้ครับเกมรับเนี่ยผมชอบนะ ผมชอบเกมรับนะ ถึงแม้ว่า ค่าพลังเกมรับอาจจะดูไม่เยอะแต่ว่ารู้สึกว่านี่ฮะว่ามันเข้ายืนดีอะแบบเข้าถึงบอลได้ไวมากนะครับ speed ดีเพราะถ้าเข้าถึงบอลไวปุ๊บเนี่ยการเข้าปะทะบอลก็มีโอกาสได้ได้บอลกลับมาสูงเหมือนกันนะครับเท่าที่ผมเล่นนะ รู้สึกเกมรับเขายืนดี แต่ค่าพลังเกมรับเราอาจจะมองข้ามไปนะครับดูความเร็วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่คือจุดเด่นของเขานะครับ ความเร็วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปได้แค่ไหน <laughs> ไปได้แค่นี้แหละ <laughs> ฝืนไปก็ไม่ดีนะครับ แต่ผมจะให้รู้ว่าเออวิ่งไปด้วยความเร็วแล้วเป็นแบบไหนครับดูครับนี่แบบนี้แบบนี้อันนี้ลด speed ไปแล้วนะครับแล้วเปิด ความเร็วอ่ะใช้ได้เอาเรื่องอยู่นะครับผมตูมลูกนี้ ขอเห็นหน้าชัดๆหน่อยนี่หน้าชัดๆนะ ความเร็วโอเคเอาเรื่องนะครับผมพอได้ติดเครื่องเนี่ยคือหาตัวจับลำบากเหมือนกันถึงแม้ว่าเราจะลด speed เอ่อไปบ้างแล้วก็ตามนะครับ ตอนที่ผมอัพนะครับ ดูฮะวิ่งไปได้เกือบสุดทางนะครับผมแล้วก็มันจะมีจังหวะผ่อน speed ไปนิดนึงอ่ะเมื่อไปได้เต็มที่นะก็จะโดนวิ่งตามทัน ถ้าเกิดว่าเราครองบอลไปอยู่ด้วยนะครับคือท่านนักเตะที่ครองบอลกับเท้าด้วยแล้ววิ่งไปด้วยเนี่ยความเร็วมันจะไม่เหมือนกับนักเตะตัวเปล่าวิ่งนะในเกมนี้นะครับบางคนก็เลยสงสัยว่าเออนักเตะที่แบบ speed น้อยกว่าทำไมวิ่งตามทันนะครับมันก็ต้องดูที่ค่า dribbling ด้วยอะไรด้วยนะครับเวลาวิ่งไปกับบอลตรงๆ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เลี้ยงบอลเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีความเร็วมากนักเหมือนกับวิ่งตัวเปล่านะครับขึ้นอยู่กับค่า dribbling ด้วยนะครับดูฮะ speed ไปกับบอลนะครับไปไม่ได้เยอะนะครับต้องฝากนิดนึงนะครับแล้วไปต่อดูวิ่งใส่อันนี้วิ่งตัวต่อตัวไม่มีบอลนะครับเห็นไหมความเร็วมันจะมันจะเห็นชัดเจนเหมือนวิ่งแข่งเลยนะครับผมอยากจะทำ challenge วิ่งแข่งเหลือเกินแบบไม่มีบอลแต่มันทำไม่ได้ในเกมนี้นะครับหลายคนขอมาอยู่นะ speed contest อะผมเคยทำแล้วนะครับแต่แต่แต่มันต้องวิ่งแข่งด้วยการมีบอลไปด้วยไงควิดลูกนี้นี่โอ้ย การเปิดบอลมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับแต่ความโค้งส่งผลเหมือนกันนะครับสำหรับการเปิดบอลแล้วโค้งเข้าหัวกองหน้านะครับนี่ฮะเห็นไหมถ้าโค้งกว่านี้ผมว่าจะเปิดเข้าหัวกองหน้าเราก็ได้นะครับความโค้งมีผลเหมือนกันดูกระแทกครับผมชอบมากเข้าถึงบอลไวสวิตตัวแม่นๆกด pressure ไวๆนะครับปฏิกิริยาดีๆเนี่ยผมว่าเล่นให้ดีได้นะครับนี่ควิดโอ้โหชิลูกระโดดฟาดลูกนี้ยังสวยแต่ว่าล้ำหน้าไว้แล้วนะ เปิดสวยกระโดดฟาดสวยครับมาแล้วเติมมาแล้วครับ offensive full back นะเติมอยู่แล้วครับไปแล้วครับริมเส้นมีช่องเปล่าไปได้เปล่าไปได้หลอกกระชากกระชากได้แล้วครับเฮ้ยยาวไปหน่อยเบรกไม่ทัน <laughs> นี่ดูกระแทกครับกระแทกบอลมาสวยมากผมผมกระแทกได้หลายจังหวะมากนะเออมันไปถึงบอลไวแล้วกระแทกไวดูครับ chip and run แล้วไปต่อครับผมไปแล้วก็ควิดได้เปล่าไม่ได้ เฮ้ยดูฮะลงมาช่วยเกมรับด้วยเป็นไงล่ะไวด้วยนะครับใช้ความไวเป็นประโยชน์นี่ขวางซะเลย อ่าฟรีคิกหน่อยดิขอลองหน่อยดิเป็นไง <laughs> เผื่อเข้าได้แจ้งเกิดบ้างไม่ได้ครับ แต่ว่าข้อเสียนะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะ หลังจากที่ผมลด lower body strength นะครับ ผมไป up passing เนี่ย
インテル、もう後がありません。
เปิดบอลแม่นขึ้นก็จริงนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ
決めるか。
ถ้าเล่น
決める。ここは次つなげました。
ยืดนะถ้าเล่นแบบต่อเวลาไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ
インテル、まずは前半先制して折り返しました。
นาทีครับผม stamina แค่นี้ก็มีหมดเหมือนกันนะครับ
選手たちの表情を見ていても、チーム内の雰囲気の良さが伝わってきますよね。
เพราะว่าอาจจะใช้งานเยอะจนเกินไปแล้วเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดทั้งเกมนะฮะเปลือง stamina มาก
ここまでいい流れで来ているので、
แต่ก็ยังดีที่มี Fighting Spirit นะครับผมคอยช่วยประคับประคองฟอร์มการเล่นให้ยังอยู่ในทรงที่ดีอยู่นะครับผมถามว่า
続けていくことでしょうね。
インテル対
เก่งไหมก็เก่งในแบบของเขานะครับ มี speed ที่ดี
インテルが
มีความเร็ววิ่งไล่จับปีกได้ดีนะครับผมเรากะจังหวะสวิตช์ตัวดีๆกด pressure ดีๆนะครับดักทางดีๆนะฮะ
うーん最後にストライクできました。見事な勝利です。この結果、条件達成となります。
ผมว่าเป็นแบ็กสายความเร็วที่มีประโยชน์เหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องชั่งใจนะฮะว่าคุณชอบแบบไหนชอบแบบอัด stamina แบบ
北澤さん、本日のゲームいかがでしたか。
素晴らしい勝負でしたね。
auto ไปเลย หรือว่าจะมาใส่ passing เหมือนผมนะครับก็ลองตัดสินใจดูสำหรับคนที่เปิดได้นะครับผมก็มีข้อดีข้อเสียไปนะครับ
結果を決めるという選手にとっても監督にとっても最高の結果になったんじゃないでしょうかね。
はい、ありがとう。
โอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพิสด้วยนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี รีวิวนะครับแล้วก็รวมถึงแอดมินฟุกที่รวบรวมประวัติให้เช่นเคยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รอนะครับผมใครที่แบบอยากให้รีวิวตัวนู้นตัวนี้เนี่ยผมทำไม่ทันจริงๆ
延長でもしのぎを削ることができなかった両チーム。結局これはどちらか嬉しいでしょ
แต่ละคลิปมันใช้เวลาเยอะนะฮะ
う。延長での決勝点。
ต้องมาวิเคราะห์เรียบเรียงตัดต่ออีกโอ้โหครึ่งค่อนวันต่อหนึ่งคลิปนะครับแต่ก็เห็นใจคนที่อยากรู้
さて北澤さん、試合を振り返っていかがでしょう。
インテとしてはなかなかプレッシャーのかかる試合だと思うんですけどね。
จริงๆเพราะว่า ไหนๆตำนานใหม่ก็มาสักทีนึงนะครับการ์ดเขียวแพ็กการ์ดเขียวเนี่ยผมอาจจะรีวิวทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ลงคลิปบี
その中でも勝てたっていうのはそのもの自身のね。
ซี แอลแดงเดือดช่วงเย็น
いいゲームでしたね。
はい、
นะครับติดตามรับชมมันๆนะเปลี่ยนบรรยากาศไปชม
ね。
บี ซี แอล ครับยังไม่ได้กดติดตามนะกดติดตามช่อง bomzaghi4 ไปด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม
前半落下しました。本日の試合は北澤豪さんを解説にお迎えして、
จะได้ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อคุณต่อไปนะครับ <laughs> แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้
北澤さん、ありがとうございました。
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ありがとうございました。
Move on each and every day.
インテルが見事突破 を決めたゲームです。
The past is where it stays,
ท่านผู้ชมสามารถกดแฮชแท็กรีวิวเว ลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time.
コース空いた。
I thought I would never be fine.
低い弾道、シュート。
I strive just to say I'm alright.
ディ ロレンソ。
ナポリとして は いい攻撃だったんですけど もね、
And for the first time in a long time, I'm alright.
ミスも ありましたがね、もう一 度丁寧につない で
I've seen a lot of change,
点取りに行きたいでしょうね。
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on.